你好，สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要来学习中文。วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะ ก่อนที่เรียนบทใหม่พวกเรามาทบทวนครั้งที่แล้วเราเรียนนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนบทที่สิบสอง วันนี้เรามาทบทวนบทที่สิบสองคำศัพท์ก่อนนะคะ面包鸡蛋โอเค ตอนนี้เด็กๆอ่านตามเหล่าชื่อนะคะ อ่านตามเหล่าชื่อ面包面包面包鸡蛋鸡蛋鸡蛋饺子饺子饺子包子包子包子冰淇淋冰淇淋冰淇淋巧克力巧克力巧克力โอเค ทบทวนเสร็จแล้วนะคะ เรามาขึ้นบทที่สิบสามค่ะ บทที่สิบสามเนื้อหาคือ我喜欢吃ฉันชอบกิน คำศัพท์คำนี้นะคะ อ่านตามเหล่าชื่อค่ะ吃吃吃吃คือกิน我喜欢吃面包我喜欢吃面包ฉันชอบกินขนมปัง อ่านตามเราชื่อนะ我喜欢吃面包真棒อ่านตามเราชื่อค่ะ吃面包吃面包吃面包กินขนมปัง吃鸡蛋吃鸡蛋吃鸡蛋กินไข่ไก่吃饺子吃饺子吃饺子กินเกี๊ยว吃包子吃包子吃包子กินซาลาเปา吃冰淇淋吃冰淇淋吃冰淇淋กินไอศกรีม吃巧克力吃巧克力吃巧克力กินช็อกโกแลตโอเคงั้นเรามาขึ้นบทที่สิบสี่นะคะเด็กๆบทที่สิบสี่คำคำศัพท์ใหม่เลยนะคะ铅笔橡皮ดินสอ ยางลบ คำศัพท์นะคะ เรามาเรียนคำศัพท์นะคะเด็กๆ生词อ่านตาม老师ค่ะ铅笔铅笔铅笔ดินสอ铅笔อ่านตาม老师橡皮橡皮橡皮 ยางลบ橡皮彩色笔彩色笔彩色笔ดินสอสี彩色笔剪刀剪刀剪刀กรรไกร剪刀尺子尺子尺子ไม้บรรทัด尺子โอเค งั้นเรามาขึ้นบทที่สิบห้านะคะ บทที่สิบห้าคือฉันมีดินสอเป็นประโยคนะคะ我有铅笔งั้นตอนนี้เด็กๆมาอ่านพร้อมๆเหล่าชื่อนะคะ我有铅笔我有铅笔我有铅笔ฉันมีดินสอ我有铅笔真棒อ่านตาม老师ค่ะ我有橡皮我有橡皮我有橡皮ฉันมียางลบ我有橡皮อ่านตาม老师นะ我有彩色笔我有彩色笔我有彩色笔ฉันมีดินสอสี我有彩色笔我有尺子和剪刀我有尺子和剪刀我有尺子和剪刀ฉันมีไม้บรรทัดกับกรรไกรอ่านตามเราชื่อรอบหนึ่ง我有尺子和剪刀真棒งั้นเรามาอ่านแล้วโยงเส้นกันนะคะ เด็กๆเรามาดูอันนี้สีฟ้านี้นะคะ我有铅笔我有铅笔คือฉันมีดินสองั้นรูปไหนคือดินสอนะคะเด็กๆอ่ารูปนี้รูปที่สี่นะคะงั้นโยงเส้นมาดินสอ我有铅笔งั้นเรามาดูสีส้มอันนี้我有尺子我有尺子คืออะไรนะคะ คือฉันมีไม้บรรทัดใช่ไหมคะ ไม้บรรทัดคือรูปไหนคะเด็กๆ รูปที่หนึ่งอืมโยงเส้นไป我有尺子真棒เก่งมาก งั้นเรามาดูสีเขียว我有剪刀我有剪刀คืออะไรนะคะ คือฉันมีกรรไกรกรรไกรรูปไหน รูปที่สองใช่ไหมคะ โอเค งั้นเรามาโยงเส้น อืมโยงเส้นมา我有剪刀งั้นอันสุดท้าย我有橡皮ก็ต้องเป็นฉันมียางลบ อืม ฉันมียางลบใช่ไหมคะ真棒เก่งมากเลย โอเค งั้นเรามาดู铅笔橡皮เอ่อฟังแล้วก็เติมตัวเลขตามตามลำดับที่ได้ยินนะคะเด็กๆอืมที่นี่มี一二三四五ห้ารูปภาพใช่ไหมคะ รูปดินสอยางลบ ดินสอสี กรรไกร ไม้บรรทัด งั้นเราจะพูดเลขหนึ่งแล้วก็เด็กๆบอกว่ารูปไหนนะคะ เลขหนึ่งคือ铅笔铅笔铅笔อยู่ไหน铅笔อยู่นี่ <laughs> รูปสองนะคะ ฟังเลย彩色笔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 รูปไหนคะเด็กๆ彩色笔รูปนี้ ต่อมานะคะ อันที่สามฟังดีๆเลยนะคะ尺子尺子尺子อยู่ไหนคะ เหลือสามรูปภาพ尺子อยู่นี่ <laughs> ต่อมารูปสี่นะคะอ่ารูปรูปที่สี่นะคะ橡皮เอ่อ橡皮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 อยู่ไหน橡皮อยู่นี่งั้นอันสุดท้ายก็ต้องเป็นอะไร剪刀剪刀เก่งมาก โอเค วันนี้เรียนคำศัพท์ห้าคำนี้นะคะห้าคำศัพท์อันนี้เป็นคำใหม่下课วันนี้เรียนถึงนี้นะคะ เด็กๆ เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ อย่าลืมทบทวนนะคะ再见同学们再见。